คือให้คิดเรื่องขึ้นมาเองว่าจะพูดอะไร
เยี่ยมเองวันนี้รู้สึกยังไงบ้างครับที่มาร่วมงานกับทางของ Disney X กับ Lego ครับผม
ครับก็ดีใจมากเพราะว่าทั้งดิสนีย์แล้วก็เลโก้เป็น 2 แบรนด์ที่คลาสสิกมาก แล้วก็อยู่ในดวงใจของคนทุกยุคทุกสมัยมานานมากแล้ว
อ่า
ยิ่งตอนนี้เนี่ยเป็นครบรอบ100
ครับ
ปีก็จะมีแบบคอลเลคชันพิเศษออกมาที่แบบชวนให้พวกเราได้สะสมนะ ซึ่งผมว่ามันก็น่าสะสมมากๆ
ใช่ครับ
ก็เดี๋ยว warm นิ้วรอที่จะต่อเลยครับผม
อ่ะแล้วประสบการณ์การต่อเลโก้หน่อย
จริง การต่อเลโก้คือผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบต่อและทำอะไรที่แบบเวลาที่แบบอยู่กับอะไรนานๆเนี่ยจะทำให้ผมแบบมีสมาธิมากขึ้นเพราะปกติจะเป็นคนที่แบบเหมือนสมาธิสั้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอเครูดไปแล้วตอนนี้
การต่อเลโก้ก็คือมันจะแบบอยู่ตรงนั้นคือแบบผมเคยต่อแบบประมาณแค่แบบ 2,500 ชิ้นเนี่ยผมใช้เวลาประมาณ 4 ชั่วโมง
ซึ่งถือว่าเร็วไหมครับคุณนิว
ซึ่งก็อยู่ใน rate ที่แบบค่อนข้างโอเคคือมันจะอยู่ใน rate แบบ4ชั่วโมงถึง5 6 ชั่วโมงอะไรเงี้ยคือมันแบบถือว่าโอเค
ชิ้นใหญ่สุดที่เคยต่อนี่เป็นตัวไหนครับผม
ไอเตะทำงานที่นักข่าว
อันที่เคยต่อใหญ่สุดเนี่ย
เตะทำหน้าที่ทำอะไร
เป็นลูกโลก
ลูกโลก
ลูกโลกคือสามารถหมุนได้ด้วย
โอ้กลมๆข้างในแล้วข้างในมันแน่นๆเหรอ
กลมๆแล้วก็คือใช่มันเหมือนอันที่วางบนโต๊ะแล้วก็หมุนอย่างนี้ได้เลยใช่
แล้วข้างในมันมีกวงหรือมันแน่นมัน
มันกลวงโบเลยฮะ
ไม่หมายถึงว่ามันแบบข้างในมันมีความมัน
มันมีแกนให้มาแล้วก็ต่อเป็นรูปกลมๆแล้วก็ต่อกันแล้วก็สามารถถือขึ้นมาอย่างนี้ได้ด้วยแล้วก็สามารถเปิดหาโลกได้ด้วย
ตอนต่อเสร็จเนี่ยเรารู้สึกว่าดีใจครับกับผลงานของเราที่เราเห็นออกมาเป็นรูป
มันแทบจะร้องไห้
นะ
เต้ขิงเขากลับดีว่าเราต่อได้เร็วกว่าเขา
มันปลื้มปิ่ม
เอาเรื่องหนึ่งเราเคยต่อไหม
เราต่อได้เร็วกว่าเขาอ่ะ
ไม่ได้ไม่อยากโกหกมันบาปว่ามันโกหกไม่ได้ ครับผม
ถูก
คุณใช้ยาสีฟันสูตรไหนครับ
ตอนนี้เมื่อกี้เพิ่งแปรงมาเลยครับ
สูตรเกลือโอเคครับผม มาเลยแกงกลาสโก
อ่ะช่วงนี้เราสองคนเป็นไงบ้างกับการทำงาน
ครับก็
ค่อนข้างจะแยกย้าย
แยกย้าย
ใช่
หมายถึงว่าแต่ละคนก็มีงานแตกต่างกันไปครับผม
เดี๋ยวเรากำลังรอทำงานด้วยกันอีกชิ้นใหญ่ก็คือCherry Magic ที่กำลังจะเปิดกล้องใช่
ซีรีส์
มันจะเซอร์ไพรส์แฟนๆไหม จะเซอร์ไพรส์แฟนๆ
ก็สิ่งที่เซอร์ไพรส์ผมว่าน่าจะเป็นตัว teaser ของ Cherry Magic ครับ
ใช่
ไอตัวซีรีส์ของเราคือเราทำ teaser ไว้มานานแล้วครับแต่ว่ายังไม่ได้เปิดตัว ก็ตอนนี้ก็ ใกล้แล้วมั้งก็จะได้เปิด
ใช่
ได้ยินข่าวมาว่าอย่างนั้น
ข่าวแว่วๆมา
แววๆว่าจะเปิด
แต่ต้องถ่ายมานานแล้วเหรอถ่ายเก็บไว้นานแล้วเหรอ
อะไรนะครับ ถ่ายเก็บไว้ตั้งแต่ตอนแบบจะเปิดตัวซีรีส์ตั้งแต่เนี่ยครับปี
ใช่
2023 ของเราอะ
แต่เนื่องจากเราเป็นซีรีส์ที่เขาเรียกว่าอะไรดีอะซื้อลิขสิทธิ์มาจากทางญี่ปุ่นด้วยเพราะฉะนั้นขั้นตอนการคุยการตกลง
คุยงานมาคุยนานนิดนึง
อะไรมันจะมีเขาเรียกว่ามี condition เยอะนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ก็เลยครั้งก่อนก็เลยไม่ได้ on ครับแต่ว่าเนี่ยได้ข่าวว่าอาจจะได้ on แล้ว
ใช่แต่เชื่อได้เลยว่าจริงๆทีมงานพวกเราทุกคนอยากให้ทุกคนได้ดูแล้วแต่ว่ามันแค่ยังแบบไม่สามารถใช่
ครับ มันยังแบบ
คือมัน
ปีนี้ <laughs> ปีนี้ครับ
ภาพในซีรีส์มันจะไม่
พูดมีน้ำเสียงอย่างไรปีนี้ไหม
พูดน้ำเสียงแบบสักทีเหอะ สักที
ภาพในซีรีส์มันไม่ delay ไปไหม
อะไรนะครับ
อะไรนะ
ภาพในซีรีส์มันจะดู delay ไปไหม
ภาพในซีรีส์มันจะ delay ไหมอ๋อไม่นะ
หมายถึงว่า delay อยู่แล้วถ้าเรากดใน YouTube เป็น 0.75 มันจะ delay อยู่แล้วใช่ก็คือ
เออ
แล้วก็
ให้ดูเรื่อง speed ปกติ
เออ
เร่งคูณสองไป
ใช่
เออ
ก็ชอบดูอะไรเร่งคูณสอง
ไม่เป็นไรอะไร
delay คืออะไร
delay คือภาพมันจะดูแบบย้อนไปหน่อยไหมมัน
มัน มันจะดูเก่าไหมครับผมไม่หรอกเทคโนโลยี
ดูเก่าไปไหม
อ๋อหน้ายังหน้าเดิมอยู่
เดี๋ยวนี้ หน้าเดิมหน้าเดิมยังไม่ได้อัปเดตอะไรมากครับ
<laughs> ใช่ครับ
ใช่ อะไรอีกพี่หนุ่ม
มีงานอย่างอื่นอีกไหมนอกจากซีรีส์เรื่องนี้เราสองคน
เอ้ยเดี๋ยวผมจะมีไปที่อินโดนีเซียนะครับผมอีก
อ่า
ครับ
2 วันครับแล้วนิวก็จะไปที่ฮ่องกงใช่ครับ
ก็แยกย้ายกันไปครับแยกย้าย
ใช่
อันนี้ก็เป็นงานแฟนมิตเดียวของเต
แยกย้ายกันไปเติบโต ใช่ครับไปกับน้องโอมใช่ครับแต่ว่าเป็นมัน
อ่า
fan meet แยกเดี่ยวคนละรอบกัน
แต่ต่างคนต่างแยกแต่ว่าเวลามีงานคู่ก็ได้ตลอดเวลาเหมือนกันนะ
ได้ครับได้ถ้ามีเขาเรียกว่าอะไรมีเวลาตรงกันมีอะไรอย่างงี้ก็จะทำอยู่แล้ว
ยังทำงานด้วยกันได้อยู่แต่ขอไม่คุยกันนอกรอบครับ
ใช่ครับเพราะว่าพอเจอหน้ากันก็แยกย้ายแล้วครับ
เอาจริงๆเวลาคุยกันมีมุกกันอย่างนี้อยู่กันหน้าเวลาต่อหน้าสื่อไหมเวลาอยู่กับสองคนแต่หรือมันเละทุกวันนี้
ใช่ โอ้ยจริง
ไม่ที่จริงพอคุยกันจริงๆเราก็ มันก็มีสาระบ้างเห็นไหมเราก็คุยกันเรื่องบ้านเรื่องชีวิตเรื่อง
ใช่ใช่ผมก็คุยเรื่องงานเรื่องการอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่แต่ว่าถ้าเกิดมาคุยตรงนี้มันก็แบบเดี๋ยวเขาจะหาว่าเราจริงจังเกินไปครับเราก็เลยลองเล่นเล่นบ้างครับ
ใช่ ใช่
หลังๆนี่
โอ้ประจำครับโอ้
อะไรนะ
เราเคยปวดหัวกันแล้วกันไหม อยาก
ช่วงหลังนี้เปิดพื้นที่คุยกับแฟนคลับด้วย
อะไรครับ
ช่วงหลังนี้เปิด
มัน
อ๋อ
จะมี
พื้นที่คุยกับแฟนคลับ
เปิด
broadcast ใช่ไหม
ด้วย
broadcast ใช่ก็
broadcast
เออ
เป็น feel เอาไว้เหมือนแบบรายงานแบบแฟนๆว่าเราแบบรายงานแฟนอะ
อ่า
feel รายงานแฟนว่าเราแบบ
ส่งขนมส่งขนม
ทำอะไรอยู่วันนี้เราเจออะไรมาบ้างอะไรเป็นเหมือน
อืม
feel เขียนไดอารี่นิดนึงอะไรเงี้ยแต่เป็นไดอารี่ที่เราอยากให้ทุกคนได้แบบมาอ่านกันแล้วก็วันนี้ก็จะมีแบบปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆอะไรเงี้ย
ใช่เมื่อวานเตบอกว่าคุยกับซิงนานมากครับ
ใช่
ก็คุยกับซิงนานมากก่อนหน้าที่จะมันจะไปกับมึงอ่ะมันอยู่กับกูตีปิงปองชวนกูตีอยู่นั่นน่ะ
จริงเหรอแสดงว่าทั้งวันของซิงคืออยู่กับพวกเรา
อยู่กับพวกเราหมดแล้ว
จริงๆแล้วคือเราเป็นคนขี้เหงาหรือไงเลยต้องเปิดพื้นที่อย่างเงี้ยเพื่อจะได้สื่อสารกับแฟนคลับหน่อย
ไม่ผมว่ามันก็เป็นพื้นที่ที่เราเขาเรียกว่าอะไรดีอะ
ได้พบปะแฟนๆด้วยแบบได้แบบ
ใช่ ได้แบบ ใกล้กับแฟนๆเรามากขึ้นเหมือนแบบเขา
ใช่
บางทีอะเราไม่ได้ออกอีเวนต์หรือออกงานอะไรเงี้ยเขาก็ไม่รู้ว่าเราทำอะไรอยู่หรือเราบางทีเรามีอะไรอยากจะแชร์อยากจะเล่าเราก็เล่าไงอย่างแบบผมเจอนี้มาดีอยากแนะนำอะไรเงี้ยเราก็จะแบบมีพื้นที่ที่เราได้แบบใกล้ชิดกับแฟนๆมากขึ้น
อืม อืม
มีไดเรกมาร้องขอมั้งไหมอยากให้พูดถึงเรื่องโน้นเรื่องนี้หรืออะไรเงี้ย
อะไรครับมัน broadcast มันยังตอบโต้ไม่ได้ไงใช่มัน
มันเป็น one way one
ช่องทางเดียว
เอาเป็นทางเดียว
way คนที่ one way นี่ครับพูดได้คนเดียว
โอเค อ่า
ครับขอบคุณครับ
ครับ
แต่กันนี้ขวาหน่อยลูก อ่ะพบกันกับทางนี้ค่ะลูก เออรอสิ